สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับก็มีคำถามอยู่ในไลน์นะครับของเยลโล่การบัญชีนะครับเขาเข้ามาถามในเรื่องของอะไรอาจารย์เจี๊ยบไหนตอบให้ฟังหน่อย
เขาเข้ามาถามค่ะว่าคือเนี่ยในรอบปี 64 นี้นะคะ การจะปิดบัญชีแล้วออกงบการเงินแน่นอนละค่ะ มันก็จะต้องเสียภาษีให้กับกรมสรรพากรด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือภาษีเงินได้นิติบุคคลใน1รอบปีก็จะเสีย1ครั้งค่ะ
ครับ
ทีนี้เขามีคำถามค่ะว่าปี 64 เขาเนี่ยเขาต้องเสียภาษีถึง 80,000 กว่าบาท
ภาษีสิ้นปีของนิติ
ใช่ค่ะ เงินก็หายากภาษีก็ยังเสียสูงอีก อยากจะเสียลดลงกว่านี้ แล้วบังเอิญไปเจอ ข้อมูลตัวหนึ่งมาค่ะ ก็คือภาษีกลางปีภงด51ของปี 63 แล้วก็ภาษีถูกหัก ณ ที่จ่ายของปี 63 ของเก่า
ของเก่า ที่จ่ายให้กับสรรพากรไปแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ใช้สิทธิ์ไม่หมด
อ๋อ
ตั้งแต่ปี 63 ตอนเนี้ยจะทำบัญชีแล้วเสียภาษีในปี 64
อืม
ต้องจ่ายถึง 80,000 กว่าบาท แล้วปี 63 ที่ใช้สิทธิ์ภาษีไม่หมดอะ มีอยู่ประมาณเกือบ 40,000 บาท
อืม
จะสามารถเอาภงด51 หรือภาษีกลางปี บวกด้วยภาษีหัก ณ ที่จ่าย ของปี 63 มาใช้สิทธิ์หักกับภาษีปี
อืม
64 ได้ไหม
อืม
ถ้าใช้ได้จะทำให้เขาเสียภาษีอยู่ประมาณ 40,000 บาท
อืม
เขาก็ยังพอจะ
แฮปปี้
<laughs> ดีใจ
อืมอืม
จะสามารถหาเงินมาจ่ายภาษีให้กับสรรพากรได้อยู่ เลยถามเข้ามาค่ะ
อืม
ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาหาคำตอบให้คุณนะคะว่าไม่ได้ค่ะ
คือถ้าเกิดคุณไปมีมุมมองในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเช่นเอาไปหักกันระหว่างภาษีซื้อภาษีขายและกลายเป็นเครดิตเนี่ยแบบนี้มันพันยอดได้เรื่อยๆจะหลายปี ก็ยังสามารถ
5 ปี 10 ปี
เอาไปหักกับภาษีขายที่คุณ จะต้องจ่ายได้เพราะมันเป็นเครดิตภาษีเราเรียกว่ากลุ่มภาษีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
แต่สิ่งที่คุณถามตอนนี้คุณไม่ได้ถามเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มครับคุณถามภาษีตัวหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าภาษีเงินได้
ค่ะ
มันจะได้เหมือนภาษีมูลค่าเพิ่มไหมอาจารย์เจี๊ยบตอบว่า
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมไม่ได้
<laughs> ภาษีเงินได้นะคะ ก็คือภาษีหัก ณ ที่จ่ายหรือภาษีกลางปีนะคะ ต้องใช้สิทธิ์ปีต่อปีเท่านั้น
อืม
นั่นหมายความว่าหากในปี 63 สมมุตินะคะ คุณต้องเสียภาษีแค่เพียง 10,000 บาท แต่คุณมีภาษีถูกหักหรือภาษีกลางปีอยู่ที่ 50,000 บาท
อืม
คุณเอา 50,000 มาลบ 10,000 ที่คุณต้องจ่าย มันเหลือ 40,000
อืม
40,000 ตัวนี้คือ
แปลว่า63คุณไม่ต้องจ่ายเลยเพราะคุณเอาไอ้ตัวที่คุณเคยจ่ายไปแล้วมาหักได้
คุณไม่ต้องจ่าย ใช่ค่ะอาจารย์
และคุณก็จะเหลืออีก 40,000 ที่คุณไม่ได้มีโอกาสใช้สิทธิ์ในปี63
40,000 ใช่ค่ะ ซึ่งสรรพากรบอกว่า 40,000 ในปี 63 ที่คุณใช้สิทธิ์ไม่หมดนี้นะ ให้คุณขอคืนได้ภายใน 3 ปี
อืม
ค่ะ แต่คุณยังไม่ได้ขอคืนในปี 63 เพราะนั้นมาถึงปี 64 คุณจะเอา 40,000 ในปี 63 นี้มาหักกับภาษีปี 64 นะไม่ได้
อืม
ก็คือหากใช้สิทธิ์ไม่หมดคุณต้องขอคืนเท่านั้น ซึ่งอย่าลืมนะคะ ขอคืนก็จะโดนตรวจ เพราะฉะนั้นหลายๆที่เลยไม่อยากขอคืน เพราะไม่อยากจะไปยุ่งกับสรรพากร
ครับ
เลยต้องยกประโยชน์ตรงนี้ค่ะ ในเรื่องของภาษีหักไปเลยให้กับภาครัฐเหมือนยกให้ภาครัฐไปเลยฟรีๆประมาณนั้นค่ะ
อืมอืม อ่า
ในส่วนของปี 64 คุณยังต้องจ่ายภาษีอยู่ที่ 80,000 บาทเหมือนเดิมค่ะ
โอเค งั้นผมขอออกตัวแทนสรรพากรนิดนึงนะฮะไม่ใช่ว่าสรรพากรเขาไม่ดีว่าคุณมาขอเงินเขาแล้วเขาจะต้องตรวจคุณเพื่อเอาเป็นเอาตายนะฮะ ผมขอพูดในมุมมองสรรพากรแล้วกันสรรพากรเขาก็เลยมีมุมมองว่าไอ้ที่คุณได้เงินภาษีเกินมาในเรื่องของภาษีเงินได้อะไอ้ภาษีกลางปีหรือไอ้ค่าใช้จ่ายที่คุณเอามาหักกลบลบกันทำให้คุณมีตัวภาษีเหลืออยู่ประมาณ 40,000 จากตัวอย่างนี้เนี่ย คุณได้มีการเอารายได้กับค่าใช้จ่ายมาหักถูกต้องหรือเปล่าเขาจะขอตรวจคุณตรงนี้ถ้าเกิดคุณมาหักได้ถูกต้องแล้วเขาก็ไม่เป็นปัญหาที่คุณจะขอคืนถูกไหม
ใช่ค่ะเขาก็จะให้เงินคืนภาษีแต่ประเด็นของผู้ประกอบการก็คือนี่แหละพอสรรพากร มีมุมมองที่จะตรวจเอกสารตรงนี้ตรงนั้นคุณก็ต้องเสียเวลาที่จะต้องไปชี้แจงสรรพากรหรือแสดงเอกสารแสดงข้อเท็จจริงให้ได้ทราบ
ครับ อืม
ปัญหาตรงส่วนนี้แหละค่ะคนส่วนใหญ่เลยไม่อยากจะขอคืนเพราะไม่อยากจะไปแบบชี้แจงปวดหัวประมาณนี้ค่ะ
หรือเผลอๆไปขอคืนหรือ จะได้เงินประมาณ 50,000 ผลปรากฏว่าโดนย้อนหลังไปว่าคุณใช้ค่าใช้จ่ายผิดพลาดคุณใช้ภาษีผิดพลาดคุณมีสินค้าคงเหลือผิดพลาดไปอาจจะโดนไปหลายแสนซึ่งอาจจะเป็นปัญหากับคุณเองในการดำเนินธุรกิจนะครับดังนั้นคนทั่วไปก็เลยไม่นิยมที่จะขอคืนเพราะไม่มั่นใจว่าตัวเองทำบัญชีถูกไหมนักบัญชีของตัวเองทำถูกไหมหรือสำนักงานบัญชีทำถูก
ใช่ค่ะ
100% ไหมก็เลยไม่กล้าเสี่ยงดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจมากว่าคุณทำถูกดังนั้นก็แนะนำว่าอย่าขอคืนเลยดีกว่าใช่ไหมอาจารย์เจี๊ยบ
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
โอเค